โอ้โหพ่อลูก แต่เช้าเลยนะคะ คุณพ่อคุณลูกค่ะ
เช้าเช้า
ตั้งสภากาแฟกันนะคะ จะคุยเรื่องการเมืองใช่ไหมพ่อ <laughs> สภากาแฟเขาบอกคู่กับการเมืองจริงเปล่า <laughs> อ้าวอันไหนของใครละเนี่ยแก้วเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะคุณไม่ได้ทำเองใช่ไหม
ใช่งง
นั่นเห็นไหมนี่ของคุณอันนี้ของผมอันนั้นของ
ใส่น้ำตาล
ไม่ได้ใส่อะไรเลย อันนั้นของคุณยายวรนาถคุณยายทองนาค
อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นคุณยายอ้าวแม่ตื่นยัง
กำลังเข้าห้องน้ำห้องท่าอยู่ละมั้งคุณยายทองนาคคุณยายทองนาคเขา โอ้ยวันนี้ไอ้นี่หมดไงไอ้อาหารเสริมที่ซื้อให้เขาอ่ะ
คุณแม่ทานอาหารเสริมนะคะคือ
เฮ้ยเขาเรียกอาหารเสริมหรืออะไร
ได้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ว่าเป็นอาหารที่มันสามารถผสมกับน้ำได้แล้วก็ดื่มให้พลังงานให้วิตามินครบนะคะ
ตอนนี้หมดก็เลยวิตายละยังไม่ได้ซื้อมาให้เอาโอวัลตินให้ทานสัก
อ่ะ ถ้างั้นมี
แก้วหนึ่ง
เจ้าไหนอยากจะ <laughs> สนับสนุนเรียนเชิญนะคะ แหมหมดก็ไม่ไปซื้อให้แม่
ว่าไป อร่อยไหมพ่อ
กินขนมปัง้กับกาแฟป๊าด
โอ เอาบอลองกินกล้วยส้มจุกไหมล่ะ
เนี่ยมันหวานตัว
เอาก็กาแฟมันจืดๆอ๋อเขาใส่น้ำตาลหวานแล้วไง
คือพ่อกินกาแฟหวานพ่อจะกินกับกล้วยมันก็จะหวานไปใหญ่เพราะว่า
หวานหนักเข้าไปอีก
กล้วยเขาหวานธรรมชาติเดี๋ยวเอามากินกับกาแฟดำดีกว่าไหม กาแฟดำเข้ากันไหมตา
อุ้ยเพิ่งเอามาจากตู้เย็นมันจะแข็งหน่อย จริงๆใช่โอ้
จริงๆไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะ เขาตากมาแห้งแล้ว
เนี่ยแข็ง ก็ไม่แข็งมากอ่ะกินได้
แต่ว่าถ้าไม่สบายใจก็ใส่เอามีเฮ้ย มันเป็นดาราหน้ากล้องจริงอ่ะ
<laughs>
แล้วมีพี่สุภัทรานะบอกว่าวันนี้เอาหมีมาเดินผ่านกล้องด้วยนะ
มันเดินจริงๆมันได้มา
คือมันเดินของมันเอง
จะกินอะไรอ่ะ ไม่กินไม่ใช่ อ่ะ อันนี้
อ่ะกินเข้าใจว่ามันมีเนยเป็นไขมันสัตว์ไง้
เย หมี
จ้ากินเถอะจ้าไม่ว่าอะไรจ้ะ
อร่อยไหม
มันจะพูดว่าไงดีอ่ะ ถามยากละ
<laughs>
ลงท้องมาเรียบร้อย ส่วนอาการโอกอากก็หายไปแล้วนะคะ
หายแล้วไอ้หมีหายแล้ว
วันหยุดค่ะครอบครัวก็เป็นครอบครัวเพราะว่าเรามีสวนนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะการเกษตรเนี่ยทำให้ครอบครัวได้มารวมกัน
การกาเกษตร
เพราะถ้าไม่มีเกษตรนะทุกคนจะอยู่บ้านใครบ้านมันไปทำงานโรงงานไปทำงานบริษัทออฟฟิศไปแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก นะคะใช่ไหมพ่อแต่พอมีสวนเกษตรเนี่ยทุกคนเหมือนกับ ได้มาอยู่รวมกันเป็นศูนย์รวมกัน
วันนี้ น้ำก็เริ่มลดลงบ้างแล้วนะ ในสวนเรา
ลงเริ่มลดแล้วเนี่ยก็จะได้เดินไปลอยกระทงตรงนี้แหละสะพานนี่
ภูกระดึงที่พ่อเคยอยู่เนี่ยเขาจะจัดงานใหญ่
จากงานใหญ่
พ่อก็เลยให้ความสำคัญกับลอยกระทง
ลอยกระทง
เอามือ
ได้ข่าวว่าเตรียมร้องเพลงไว้แล้ว
ของเฮาเนี่ยบ่มี
ร้องเพลงเหรอพ่อจะร้องเพลงวันลอยกระทง
ของบ้านเฮาบ่มี
เตรียมไว้แล้วพ่อเตรียมว่าไงนะร้องเพลงอ่ะ
เหรอ
ลอย
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่ง
เราถูกใจ
บุญ
บุญจะส่งเราถูก
ให้เราสุขใจ
เป็นไง
ตาแหวง
เตรีย
คือถ้าลูกไม่มาเนี่ย
มการ
<laughs> มีความ
เตรียมการ
โอ้ ลูกบ่มาเห็นไหนมันสิเป็นมื้อลอยกระทงได้เลยลูกต้องมา
นั่น มัน เป็นวันหยุดนะตา
บ่มาบ่ได้ติ
ลูกนี่ล่ะ
เอาเขาก็บ่ให้เวลาแหน่จักหน่อยหรือ
เนี่ย
วันศุกร์มาตอนบ่ายได้บ่ตอนค่ำอ่ะตอนค่ำตอนจัดงานแล้วตอนจัดข่าวแล้ว
ก็อาจ
คือบึ่งมาเลยใช่ไหม
จะดู
เอาบึงเลย
พอจบรายการแล้วบึ่งมาเลย
พอบ่เสียงานพุ่นนะ ลอยกระทงแล้วเขาก็ มีการละเล่นมีการ ฟังลำก่อนละ คณะละแสนสองแสนหมู่นี้เขาจ้างมา
ที่ไหน
ภูกระดึงนี่แหละ
อ๋อ
ภูกระดึงว่าแต่จังหวัดเลยไปฮอดภาคอีสานแม่นเบิดน่ะลอยกระทงอ่ะ
ปัญหาก็คือพ่อไม่ได้กลับภูกระดึงพี่กำภูก็ต้องจำลองสถานการณ์ให้เหมือนภูกระดึงเลยนะ
ต้องไปยกภูกระดึงมาตั้งไว้ตรงนี้
ไม่ใช่ต้องมีหมอลำให้พ่อดู
บ่ว่าหรอกกันเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ได้นี่เขาก็ตามประเพณีเขานี่ล่ะเขา
อ๋อยายมาแล้ว หนาว
เอาหนาวนี่
เอาหนาวคือบ่ใส่เสื้อหนาวหั่นนี่
ตรงนี้แม่ตรงนี้
อุ่นๆแม่กินน้ำอุ่นๆหน่อย
ท่านได้ซัก
อืม
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่ค่อยหวานหรอกของพวกนี้เป็นยังไงแม่
ฮะ
จืดๆไหม
จืด
นั่นแหละมันจืดๆแต่ว่ามันได้ร้อนๆมันได้พลังงานอยู่นะ
กินข้าวกันต้มเนื้อได้อมื้อนี้เด้อ
ให้ ถามพ่อใหญ่แหวง แม่ใหญ่ทองนาคคุณรัชนีด้วย
อืม
มีหมอคนหนึ่งเขาเป็นหมอรักษาโรคจิตใช่ไหมคุณหมอมีวิธีทดสอบ ใคร ว่าเป็นโรคจิตไม่เป็นโรคจิตยังไงหมอก็บอกว่าอ๋อก็ไม่ยาก เปิดน้ำใส่อ่างน้ำอ่ะ เสร็จแล้วก็ ให้ช้อนให้ขัน แล้วก็ให้กะละมังเนี่ยทั้งสามคนที่มาเนี่ยใครจะหยิบอะไรไปเอาน้ำออกจากถังถ้าเป็นพ่อแหวงจะเอาอะไร
อืม
เอาช้อนเอาขันหรือเอากะละมัง
เอาขันตัว
เอาขัน
เอาขัน ไม่อยากทองหน้ากัน
ก็ขันคือกันนั่นแหละ
เอาขันคือกันแล้วชนี
อืม เอากะละมัง
เอากะละมัง
แล้วมันก็ความทิ้งที่เดียวเลย
คือคุณหมอบอกว่าทั้งสามคนที่เลือกเนี่ย ต้องเข้าโรงพยาบาลบ้าทั้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจริงๆถ้าคนปกติเขาจะเปิดจุกที่ไอ้น้ำมันไหลออกจากอ่างไงปุ๊บมันก็ไหลออกเลยไง
ไม่บอกดิว่ามีจุก
เอา ก็ไม่ว่ามีจูบที่เนี่ย
เอาก็อ่างน้ำมันต้องมีอยู่แล้ว
โอ้ย
น่าคนบ้าตอบไหมเอาขันเอากระมังไหม
ก็บอกสันตัว
เออ
ใครจะเปิดน้ำออกได้ยังไงบอกสิในแม่เวย
เออ
เออ
เออ อันนี้กระเป๋าแม่ทองนาคนะคะจำใบนี้ได้นะคะเห็นไหมคะ
โอ้ยงามงามแท้เด้เนี่ย
งามบ่
งามเนี่ย
สีหยังเอาพอเอิ้นสีหยัง
นี่ไง
เนี่ย
อ่าฮะ
ที่ส่ง
สีส้ม
นั่นนะพ่อสายตาดีนะ
แล้วไม่ใช่มีใบเดียวนะพ่อเอาลองเปิดกระเป๋ายายทองนาควันนี้เราจะเป็นการเปิดกระเป๋าดารานะคะ รายการเปิดกระเป๋าดาราค่ะ
โดยพ่อแสวงเป็นคนเปิดนะฮะ
โดยพ่อแสวง
มักคนนี่แหละ
มัก
มาคนมาคน
<laughs> จริงเหรอแม่
มาคน
พ่อก็เป็นคนมักคนเหรอ
มาคน นะ
นี่ขนาดนี้
อืม เออ
โอ้ยบ่มีหยังจักอันโอนผีบ่ได้อ่ะเปียเปียเปีย
อืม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 
เออ
อืม
อันนี้ใส่เหรียญพ่ออันนี้ใส่เหรียญ
ฮะ
ใส่เหรียญ
โอ้
พ่อรู้ยังว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นยี่ห้อของกัมพูเนี่ย
เหรอ
พ่อรู้เรื่องไหมคะยี่ห้อเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยพ่อไม่ได้เห็นเลย
พ่ออ่านออกไหมคะตรงนั้นน่ะ
เราทำเองนะพ่อ
KR Rich
แกลิสนี่แปลว่าอะไร
แปลว่ารวย
Rich แปลว่ารวย ยายทองนาคใช้แล้วก็จะได้รวย
มันก็รวยแล้วมันหลายกระเป๋ามันก็ใส่เบิดไปหนึ่งไง
อ่า
แต่ว่ากระเป๋านี่ที่ไหลเนาะ
อืม
โอ้ยสิมีเงินมาแต่ไหนมีได้
มันหนักไหม มันหนักมันเสียงหนักไหม
อืม
อืม กระเป๋ามันหนักมันก็หนักทุกอันแหละ
<laughs>
อืม อ่าอันนี้อะไรแม่อันนี้อะไร
เจ้าไปแพงไปอย่างจัง
อะไรนะแม่
น้ำหอม
อ๋อน้ำหอมอ๋อฉีดน้ำหอม
โอ้ยเหรอแม่อยากได้น้ำหอมเหรอแม่เอาไหมน้ำหอมมีไหมเอาไหม
นะ
อยากได้
น้ำหอมคนต่างกว่าก็ซื้อให้
อ๋อ
ก็ให้อัน
คุณยายดูสิคุณยายรักสวยรักงามนะ
นี่น้ำหอม
ให้พอเบิ่งมันก็สิเป็นหยังไง
เออ
เจ้าย่านเงินเจ้าเสียดิ
ตาแหวงเจ้าจะพูดยาว
นี่
<laughs>
จันอย่างเงินเจ้าเสียดิ ปัดโธ
เสียไม่เสียกั่นมันเสียมันละยาก
โอ้มันเสียมารยาท
เสียมารยาทเคยมีไหมมารยาท
<laughs>
เคยมีบ่
นี่ผัวเมียกันนะผัวเมียกันนะห้ามนะเออนะแม่เนาะถึงจะเป็นผัวเมียกันก็ห้ามเปิดกระเป๋า
เออ อ้าว มันก็ต้องมีขอบเขตนะอันนี้เป็น
อ่า
โอ้ย
เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
ที่กระเป๋า
เป็นหลักเหมือนกันนะ
ที่กระเป๋าข่อยเนี่ยห้วย เขาอยากเบิ่งเอามาเบิ่งเบิดเลย
เกิดมาไม่เคยค้นกระเป๋าเจ้า
เออ
นั่น
อ่านะมีสองเรื่องกระเป๋าสตางค์หนึ่งแล้วก็โทรศัพท์มือถือสอง
อ่า
เขาบอกว่าผัวเมียกันห้ามค้นจริงหรือเปล่าพ่อ
โอ้ยบ่จริงหรอก
ไม่จริงดอก <chuckles>
พอของพอนี่ผู้ใดคนใดเบิดน่ะ
เออพ่อเปิดเผยไม่เคยเข้ารหัสใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่เคยค้นแต่ไม่เคยค้นกระเป๋า
อืม อันนี้เอามาให้พ่อเนี่ย
เหรอเฮ้ย
ชอบไหมสวยไหม
โอ้ยก็ซ่อมแล้วเนาะ
เฮ้
โอ้โห
ย เท่เลยอ่ะ
ได้แล้วที่นี่
ให้มันสายสั้นหน่อยก็ได้นะพ่อ
อีกแล้ว
นั่น
เนี่ย โอ้ยเงินมีบ่เนาะ มีอีกตัวนึงเหรอตัวนี้
นี่ไงให้6 ล้านนี่ไง
<laughs>
ให้พร้อมด้วยเงิน6 ล้านบาท
เออ
นี่ไง
บ่ถือ
เฮ้ยพอถือจังไหนห่วยไม่ใช่แหวง
มันบ่ถือ
โอ้ย มาสั่งว่า
เฮ้ยกระเป๋าสตางค์แล้วก็กระเป๋าสะพายข้างนะพ่อนะไม่น้อยหน้าคุณยายทองนาคแล้วนะ พ่อรู้ใช่ไหมว่าเป็นยี่ห้อของลูกเนี่ยพ่อรู้ยัง
มีอะไรอยู่เนี่ย
ยังเลย
โอ้พี่กำภูเล่าให้พ่อฟังหน่อยสิเรื่องราวเป็นยังไงเล่าให้พ่อฟัง
<laughs> ก็ไม่ได้เรื่องราวอะไร ก็ ในนั้นมันก็เป็นของใช้ที่พวกเราใช้กันอยู่เราก็ทำขึ้นมาให้ใช้แบบราคาที่มันไม่ได้ แพงเวอร์มากเหมือนกับแบรนด์ต่างประเทศเขาอะแล้วแม่เขาไม่เคยมีกระเป๋า
บ่เคยมีดอกมีชีวิตนี่แหละ
ถ้าเราไม่ทำเราให้เงินเขาเขาก็ไม่กล้าไปซื้อใช้หรอก
แต่ที่โอกาสนี้ลูกทำยี่ห้อ KR Rich เป็นของตัวเองก็เลยให้พ่อให้แม่ใช้ก่อน เป็นมงคลกับลูกๆด้วย
ให้ใช้ไปเลย
เราไปขายหรือยังอ่ะท่าน
นะ
โอ้ยก็ได้แจกนี่แหละเนี่ย
<laughs> ได้แจก
ผมบ่ได้ขายกันที
ได้แจกกับพวก ฮะ
ได้ขายบ่
ฮะ
มีขายบ่มีอย่างบ่
โอ้ย ขายเดี๋ยวค่อยขายใจเย็นๆ <laughs> จะให้ดูว่าฟังก์ชันการใช้งานนี่มันดีนะกระเป๋าใบเนี้ยอ่ะ
เริ่มจาก อันนี้ก่อนนี่
อย่างเงี้ยฮะสมมติว่าเรามีพวก iPad iPhone ครับแท็บเล็ตอะไรก็
แท็บเล็ตนะ ปึ๊บ
ใส่ได้
อันนี้จะเป็นส่วนที่แนบกับตัวนะคะคนล้วงไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่โทรศัพท์มา
ไม่มีการล้วงเพราะว่าเวลานั้นเราเอาตัวนี้เข้าหาตัวใช่ไหมคะ
ได้ นะครับ ถูกต้อง แล้วก็ง่ายเวลาเราจะหยิบจะอะไรก็ง่ายไม่ต้องมาเปิดกระเป๋า
โอ้ยต้องเอาใส่ทางใน
ส่วนกระเป๋าข้างในก็มีเนี่ยฮะ
มีช่องเยอะ
มีช่องใส่ของจุกจิกนะครับ
มี1ช่อง2ช่อง3 ช่อง
แล้วนี่ก็เป็นซิปนะใส่ของ ใส่กระเป๋า
คือซ่อนเงินเมียได้เลยนะคะ
แต่ว่าอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก็ใส่ข้างในได้แต่ว่าเวลานั้นเราจะต้องเปิดเราจะมันก็จะ
<laughs> อ๋อ
แล้วแต่สะดวกอะ
เพื่อป้องกัน
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ
มันเสียหายดีก็เอาไว้
ใช่
อันนี้มันไม่
ข้างใน
ใช่
เสียหายเฉพาะมันจะอยู่ข้างตัวเราอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็
เอาเวลาว่างเวลาอย่าง
ใส่อะไรได้อีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทรงกระเป๋าเราก็ออกแบบมาให้มันไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่เทอะทะ
ให้มันดูเว้นดูคล่องตัววัยรุ่นเพื่อให้
ผู้ชายอะเนาะ
คือยังไงเพื่อให้เราเนี่ยรู้จักจัดกระเป๋าด้วยเพราะอะไรรู้ไหม พวกเราเนี่ยมีนิสัยที่เวลาใช้กระเป๋าอะ ได้อะไรก็ใส่ไปใส่ไปใส่ไป3 เดือน5 เดือนมาดูทีอู้ทำไมกระเป๋าหนักเหลือเกินเกิดปัญหาอะไรครับ
อืม อืม
ไหล่ทรุดแล้วก็ปวดไหล่ปวดตึงคอตึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ผมเคยเป็นนะ
ค่ะ
โอ้มันทำให้เราต้องมาแบบว่า กระเป๋าไม่ต้องใบใหญ่มากเกินไปแต่ว่าเราต้องรู้จักจัดกระเป๋า
เอาไอ้เพชรแจง สายบัวก่อนได้นั่นน่ะ
อืม
ใหม่อยู่เรื่อยๆอันไหนที่มันเกินคืวามจำเป็นเราก็เอาออกอย่าไปใส่สะสมไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ย
อ ม ค่ะ
นี่
ก็ ไม่หนักแน่นอนนะคะเพราะว่าหนังเขาเบา
หนังเบาด้วยบางเบาด้วย
แต่เป็นหนังแท้นะหนังแท้ทั้งใบเลยนะคะไม่มีส่วนไหนที่ไม่ใช่หนังเลยนะคะ
น่าใช้นะ เนี่ยน่าใช้มาก
แม้กระทั่งบุข้างในก็เป็นหนังนะคะ
แล้วก็ถ้าเสียหายอะไรทางเราก็ยิน
เคอาริช
ดีซ่อมให้นะครับ
พวกจอยข้อต่ออะไรพวกนี้นะคะถ้าเสียหายก็ซ่อมตลอดชีพเลย
มีอันนี้มีหลายสีนะ มีสีนั้นเขาเรียกว่าสี orange สีนี้เรียกว่าสี tangerine นะของพ่อแหวงเนี่ย tangerine
แทนเจอรีนส้มปนเหลืองสีอิฐ
แล้วก็ black มี black ด้วย black ก็สวยมาก
แบล็ก
black สีดำนะ
โอ้ ดูชีวิตชีวาสดใสขึ้นมาเลยนะคะคุณตาคุณยายถือกระเป๋าสีสดๆนะแม่เนาะ
จ้ะ
ดูแบบมีชีวิตชีวามาก